คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ครับว่าแค่เปลี่ยนวิธีการหายใจสามารถลดความเครียดและลดความเสี่ยงโรคซึมเศร้าได้มากเลยครับผม การหายใจนี้เรียกว่า box breathing technique นะครับผม เป็นการหายใจที่ทางจิตวิทยาแนะนำให้ใช้อย่างมากสำหรับคนที่มีภาวะเครียดกับงาน เครียดกับชีวิต เครียดมากจนเกินไป ให้เราทำตามนี้ดูนะครับ ให้มองรูปกล่องด้านบนนี้ไว้นะครับผม แล้วก็เริ่มทำตามที่กล่องบอกเลยครับผม เริ่มจากการหายใจเข้าครับ นับไป และให้โฮค้างไว้นะครับ ตามเลขเลยครับผม โฮไว้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และค่อยๆ ผ่อนออกช้าๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหยุดกลั้นหายใจไว้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเริ่มทำการหายใจเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำต่อเนื่องซ้ำๆนะครับผม เจ็ดถึงสิบ ครั้ง หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าความเครียดมันค่อยๆจางลง แต่ผมจะบอกเลยครับว่าแค่ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งครับ ใจจะสงบขึ้น ความฟุ้งซ่าน ความว้าวุ่นจะหายไป ที่สำคัญเลยคือคุณจะรู้สึกว่าคุณเครียดน้อยลง และมีความนิ่งมากขึ้นแน่นอนครับผม ชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดหัวใจและอยากให้แชร์ต่อให้คนที่คุณรักและห่วงใย ขอบคุณมากนะครับ